สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็จะรวมลาวนะคะ รวมทั้งหมด เก้า ลาวเนาะ ก็จะมีลาวเอ็กซ์ตร้า ลาวทีวี ลาวสตาร์ ลาว เอช ดี ลาวสามัคคี ลาวกาชาด ลาว Vip ลาวสามัคคี Vip และลาวสตาร์ Vip นะคะ ของวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันก่อนนะคะ ว่าแอดให้เข้าหรือหลุดเนาะ ลาวเอ็กซ์ตร้านะคะ ศูนย์เก้าศูนย์ และ แปดหก นะคะ เข้าเด่น แปด วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะแอดเน้นให้ที่ แปดศูนย์ แปดสี่ เนาะ มา แปดหก น่าเสียดายนะคะ ชุดกันกันให้ แปดห้า มา แปดหก โอ้ น่าเสียดายเนาะ ในตารางไม่มี ไม่มี หก นะคะ แต่ก็ยังดีเนาะ ได้กันที่วิ่งรูด แปด นะคะส่วนลาวทีวีนะคะ หกศูนย์ หกศูนย์ หรือ หกสาม หกสามสี่ นะคะ หกสามสี่ และ เจ็ดหนึ่ง เนาะ เข้าเด่น สี่ วิ่งรูดนะคะ ตารางมาที่ สามสี่ นะคะ เจาะเข้าที่ อ่า สี่สาม สามสี่ นะคะ เด่น สี่ วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะเข้าที่ สี่สาม นะคะ ตารางก็มาที่ สามสี่ นะคะส่วนลาวสตาร์ ลาวสตาร์ ศูนย์แปดแปด มาเบิ้ล ศูนย์แปดแปด และ หนึ่งสี่ นะคะ ตารางของเรา แปด มา สี่ มานะคะ เพื่อนจ๋าไม่มี หนึ่ง ต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะ อ่า สำหรับลาว เอช ดี นะคะ ของเมื่อวาน ลาว เอช ดี ห้าเก้าหนึ่ง และ หกศูนย์ นะคะเข้าเด่น หก วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะแอดเน้นให้ สองหกแปดหก มา หกศูนย์ นะคะ ปกติแอดจะไม่ ไม่รอดนะ ศูนย์หกหกศูนย์ เนาะ แต่ก็ยังว่าแหละเนาะ คำนวณตามสูตรนะคะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ อ่า แต่ก็ยังเข้า วิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด หก เนาะ ตารางมาที่ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะคะส่วนลาวสามัคคีนะคะ ลาวสามัคคี สามแปดหนึ่ง นะคะ สามแปดหนึ่ง และ สองสาม นะคะ เข้า แปดหนึ่ง ในตารางนะคะ ลาวกาชาด แปดสองหนึ่ง และ ศูนย์แปด อันนี้หลุดไปเด้อพี่น้องจ๋า แนวทางไหนหลุดบ่อยก็ยังไม่ต้องตามก็ได้นะคะ แต่ถ้ายังไงก็ลองพิจารณาดูในตารางเด้อพี่น้อง ลาว วี ไอ พี นะคะลาว วี ไอ พี สี่สองศูนย์และเก้าสี่ สี่สองศูนย์และเก้าสี่เข้าเด่นเก้าวิ่งรูดนะคะสายวิ่งสายรูดก็ได้เฮกันไปนะคะเก้าสี่นี้เลขทูบเนาะเมื่อวานแอดทำคลิปก่อนนะคะแอดเลยไม่ได้ลงให้นะคะแต่ว่าเลขทูบก็เข้านะคะเก้าสี่ ลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะเก้า สองสอง เข้าเด่นเก้าวิ่งรูดนะคะล่างแปดเก้าเข้าในตารางนะคะแปดเก้าค่ะ ตัวเจาะก็มาที่เก้าแปดแปดเก้านะคะ ใครนำเก้าไปวิ่งไปรูดก็มาบนมาล่างเลยนะคะตัวเจาะเข้าที่เก้าแปดนะคะมา ในตารางด้วยนะคะ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะเก้าหกศูนย์และหกหนึ่ง เก้าหกศูนย์และหกหนึ่ง แอดให้หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกไม่เอาโอ้น่าเสียดายนะคะแต่ยังไงก็ ขอ ขอบคุณนะคะใครที่เข้ามารับชมนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะมาตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทาง ลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีลาวสตาร์นะคะของวันที่ยี่สิบแปดนะคะตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับแนวทางลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีลาวสตาร์นะคะของวันที่ วันที่ยี่สิบแปดนะคะระวังหกกับหัวเป็นเก้าด้วยเด้อแอดกลับให้เนาะแต่ไม่ได้กลับให้ทุกลาวนะคะทุกแนวทางนะคะเพื่อนจ๋าเนาะมันจะเยอะเกินนะคะชื่นชอบคู่ไหนตามคู่นั้นนะคะไม่ต้องตามทุกตัวก็ได้นะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ลองพิจารณาตัวเลข ตัวเด่นนะคะไปวิ่งไปรูดไปจับใส่ตัวที่ตัวเองชื่นชอบได้นะคะหรือว่าลองจับ ในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะอาชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ มาตามกันต่อที่ลาว เอช ดี ลาวสามัคคีแล้วก็ลาวกาชาดนะคะ กลัวที่สุดก็คือกลัวเก้ากับหัวเป็นหกนี่แหละเป็นพี่น้องจ๋า หกกับหัวเป็นเก้านี่แหละแอดโอ้น่าเสียดายนะคะถ้า ไม่ได้กลับเนาะ ชอบก็จดไว้แคปไว้จ้าลองพิจารณาดูเด้อไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูนะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเหมือนกันนะคะคำนวณตามสูตรนะคะได้แนวทางก็นำมาแบ่งปันนะคะ ก็อยากจะให้เข้าตัวที่แอดจับคู่ให้เจาะให้นะคะ อ่ามาตามต่อที่ลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี และลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คลิปจะได้กระจายค่ะ ลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคี วี ไอ พี และลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้จ้า ระวังหกกับหัวเป็นเก้าด้วยเด้อพี่น้องจ๋าดูซิมีหกนะคะ หยิบจับคู่ไหนไปเป็นแนวทางก็กลับหัวด้วยเด้อ หรือว่าลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ตารางนี้ก็แตกบ่อยนะคะ สามตัวสองตัวเนาะ ตำแหน่งที่เคยออกนี้ก็มาบ่อยนะคะ เนี่ย ตำแหน่งเนี้ยชอบมานะคะ อ่า ถ้าบางทีแอด จับไม่ถูกนะคะ ก็ถ้ามาในตารางจะชอบมาในตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งเนี้ยนะคะ เพื่อนๆจะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ใครที่ติดตามก็น่าจะรู้ทางเนาะ อ่า บางคนก็ชอบตัวเลขในตารางนะคะ หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทาง บางคนก็ได้สามตัวสองตัวนะคะ ได้บนได้ล่างนะคะ ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ บางคนไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ หยิบจับในตารางนะคะ บางคนจับเป็นเนาะ ได้สามตัวนะคะ สองตัวบางทีนะคะ เพื่อนจ๋าก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าแนวทางไหนหลุดแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เมื่อวานลาวพัฒนาของเราก็หลุดไปนะคะ เพื่อนจ๋า แต่ว่าฮานอยก็เข้าเนาะ ฮานอยนี้มา เลขทูบนะคะ ฮานอยแอดให้สามชุดนะคะ เมื่อวานเนาะ มาที่หนึ่งห้านะคะ แต่ว่าตัวเด่นนี้ก็เด้งๆเลยนะคะ เมื่อวานแอดให้เด่นหนึ่งเด่นสองนะคะ ปกติแอดแยกให้สี่นอยนะคะ เมื่อวาน ตัวเลขชนกันนะคะ หนึ่งและสองแอดจัดให้นะคะ โอ้ย ตัวเด่นมานะคะ วิ่งรูด ถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดได้กันเลยนะคะ เมื่อวาน อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาทางช่องลงให้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า